ตอนเช้านะครับ วันนี้ อยู่กันครบเลยครับ อันนั้นสมบูรณ์นะครับ ออกออกอย่างเดียวเลย <laughs> เอาไว้ว่าปล่อยเถอะ นี่เอาสมหวังมานอนด้วยครับ อืม อืม อ้าว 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 ลองไปละ เอาไปไปไหนอ๋อเอาไว้มาตรงนี้ดีกว่า เอาไว้ว่า ถึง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 แฉะจังเลยเอาไปว่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืม ตอนนี้ฝนก็ยังลินๆนะครับ ลูกแมวออกมาแล้ว เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ เอาไปกินน้ำ <laughs> โอ้ นึกว่าทำอะไร กินน้ำที่ฝนตกนะครับ แย่งกันกินน้ำฝน เอาไว้มันไม่กินละ ที่กินมีเยอะแยะ สมหวังมากินกับเขาได้ไหมสมหวังฮะ อ้าว ลื่นลื่น กินกับเขาไหมสมหวัง ฮะ อืม ชิมชิม ห้อง ดึงดึง เข้าบ้านตัวหนึ่งละ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออ โอ้ น้ำฝนมันอร่อยดีมากครับ จริง สมหวังก็กินน้ำกับเขาด้วย อ้าวอ้าวอ้าว รถน้ำแข็งมาแล้ว มุดแล้วครับ แต่ละตัว รถน้ำแข็ง <laughs> ดึง รถน้ำแข็งไปแล้วครับ <laughs> มีตัวไหนหายบ้าง <laughs> เอา สมหวังอะ สมหวังมุดไปไหนครับ สมหวังเอ้ย นึกว่าหายไปไหน นั่งอยู่ด้วยกันดีๆ อืม เอาอีกตัว อีกตัวไปคาบหนูมาเล่นนะครับ ที่เข้าไปในบ้าน คาบหนูมาเล่นได้ ส้มหล่นนะครับ <laughs> คาบหนูมา ตลกส้มหล่น อ้าว ก็จะคาบหนูมาเล่น โอ้ หนูมีประโยชน์มากเลยนะครับ หนูเนี่ย <laughs> อืมอืมอืม ดึงเข้าบ้าน หืม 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 อ้าวเข้าแล้วอีกตัว เอาไป ดวนดวนฝนตกแล้ว <laughs> ฝนตกแล้วเอาไปโน่นฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ที่เล่นครับโอ้ชิลมากเลย เอาตามสบายเลยครับ <laughs> โอ้จะปีนสูงไปไหน <laughs> โอ้ที่สไลด์ด้วยบุญหลายชอบไหมบุญหลาย ฮะ อ่าที่เล่น อืม วันฝนตกนะครับ ที่ไหนก็เป็นที่เล่นได้ครับ หาใหม่ได้ทุกที่ สำหรับลูกแมวนะครับ ครบทีม สมหวังจะไปไหนอีกสมหวังโอ้อย่าขึ้นกับเขา เอาเอาเอาครับเอา ไป โอ้ <laughs> สมหวัง ที่ก็มีเยอะแยะ เอา อ่า อืมเล่นกับมีโชคก็ได้เนี่ย ไปไหน เขาอยู่ข้างนอก เสียงอยู่ข้างนอก ไปแล้วอาหารทะเลอะ <laughs> อีกตัวก็เกินไป อนุญาตให้เล่นก็ขึ้นไปสูงมากเลย ฮะ อืมเดี๋ยวต้องดูก่อนงวดนี้ครับ เออ สามศูนย์ห้าห้านะครับ <laughs> มีลางสังหรณ์แล้ว ถึงอ้าว อันนี้ก็อยากขึ้นไปด้วย มันคือที่เล่นใหม่ลูกแมวนะครับ ในวันที่ฝนตก โอ้ สมหวัง ใครพาขึ้นไปก่อนเพื่อนนะฮะ ต้องเป็นบุญหลายแน่ๆเลยใช่ไหมบุญหลายฮะ ทีนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับคบกันแล้ว โอ้ใครอนุญาตครับ ใครอนุญาตเนี่ย โอ้ย ชิวเลยที่เล่นใหม่นะ <laughs> ตัวกำลังปีนนะครับ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ ยังไงลูกแมวคงเล่นอีกนานครับดูกันเนี่ย <chuckles>